สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลาดิน 36 พาติวในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆเฉลยข้อสอบนายร้อยตำรวจเรื่องแรงในข้อนี้นะครับโจทย์บอกว่าวัตถุมวล 20 กิโลกรัมและ 10 กิโลกรัมผูกติดกันด้วยเชือกเบา และคล้องผ่านรอกลื่น และวางอยู่บนพื้นเอียง ที่ไม่มีความเสียดทานดังรูป เมื่อปล่อยให้มวลทั้งสองเคลื่อนที่จงหาความเร่งของมวลทั้งสองโดยกำหนดให้รูท3เท่ากับ 1.7 เราพิจารณาตามรูปนะครับ โดยมี m1 นะครับมุม 30 องศา นะครับเท่ากับมวลเท่ากับ 10 กิโลกรัมตรงนี้พี่ให้เป็น m2 นะครับมวล 20 กิโลกรัมนะครับเขากำหนด ตัวพื้นลาดเอียงนะครับทำมุมเท่ากับ 60 องศา เราก็แตกแรงนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น mg sin 30 องศา ในส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น mg นะครับ sin 60 องศา เราก็แทนนะครับ m ตัวนี้ก็ มวล 10 นะครับ ค่า g เท่ากับ 10 sin 30 องศาเท่ากับ1ส่วน2ก็กลายเป็น 100 ส่วนด้วย2เท่ากับ 50 นิวตันนะแรงตรงนี้นะครับได้เท่ากับ 50 นิวตันเสร็จแล้วมาฟากฝั่งนี้นะครับที่มุม 60 องศา ก็จะได้เท่ากับมวลก็คือ 20 นะครับคูณ g 10 sin 60 องศา รูท3ส่วน2คูณกันนะครับก็จะได้ 200 คูณรูท3ส่วน2ก็ได้เท่ากับ 100รูท3จุดกำหนดรูท3เท่ากับ 1.7 นะครับแล้วก็100คูณ 1.7 ก็ได้เท่ากับ 170 นิวตัน เราก็จะได้แรงฝั่งนี้ เท่ากับ 170 นิวตัน ตัวนี้นะครับที่เราหามาเท่ากับ 50 นิวตัน ก็จะเห็นว่านะครับแรงทางฝั่งมุม 60 องศาก็คือความเร่งมันจะมาทางนี้ นะครับตรงนี้ก็จะขึ้นมาทางนี้ พอแรงฝั่งนี้เยอะกว่าเนี่ยก็จะดึงรอกให้มาทางฝั่ง 60 องศานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หานะครับ หาความเร่งจากโจทย์นะครับ จากสูตรซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ ซิกมา F ก็ แรง2แรงนะที่ต่างกันก็กลายเป็น 170 ลบ 50 มวลก็บวกกันนะครับ 10 กิโลกรัมบวกกับ 20 กิโลกรัม แล้วคูณด้วยความเร่ง 170 ลบ 50 ก็ได้ 120 ก็เท่ากับนะครับก็เป็น 30 A นะครับย้ายข้างหาความเร่งนะครับ ก็ได้กับ 120 ส่วน 30 0ตัด0 3 1 3 3 4 12เราก็ได้ ความเร่งนะครับเท่ากับ 4 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2ข้อนี้ก็ตอบข้อที่2นะครับไม่ยากนะครับโจทย์ลักษณะอย่างนี้ น้องๆก็ไปลองฝึกทำดูนะครับ